ครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณห้องโถงใหญ่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับผม พอดีวันนี้ตรงกับงานวันเด็กเขาพอดีนะครับเขาจัดงานแล้วก็จะมานั่งรถไฟสายท่องเที่ยวครับวันนี้ จากกรุงเทพหัวลำโพงไปที่สวนสนประดิพัทธ์นะครับ ราคาตั๋วหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในสถานีรถไฟนะครับผม เป็นรถไฟหัวจักรไอน้ำนะครับผม เขามาแสดงโชว์งานวันเด็กนะครับผม ครับส่วนนี้ก็เป็นรถไฟญี่ปุ่นนะครับ นะ พอดีจังหวะมาเจอพอดีเลยนะครับเราก็เลยเก็บภาพ
ครับเป็น
ไว้นะครับ
จี ห้าหนึ่งแปดสามนะครับ ไป เป็นรถท่องเที่ยวนะครับ ไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ รถไฟฮ่องเกาะฮอกไกโดครับผม วันนี้เราก็จะไป เที่ยวหัวหินสวนสนประดิพัทธ์กันนะครับผม รถไฟ ออกเที่ยวหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้รถไฟก็เข้ามา เทียบชานชาลานะครับ เป็นขบวนที่เราจะนั่งไปหัวหินกันนะครับ เราจะไปขึ้นรถกันครับ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในรถนะครับผม เราก็จะขึ้นไปก็เพื่อนหลายคนเขาก็ไปดัก แต่ขึ้นตามสถานีต่างๆก็มีนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาขึ้นที่หัวลำโพงก็ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัด ก็สามารถขึ้นตามสถานีต่างๆได้เลยนะครับผม ครับนี่ก็เป็นที่นั่งของเรานะครับตอนนี้รถก็เริ่มออกจาก กรุงเทพแล้วนะครับ
รถไฟก็ออกจากหัวลำโพงแล้วนะครับ เราก็จะนั่งรถไฟ เอ็ม เราจะไปเที่ยวกันครับ
ครับตอนนี้รถไฟก็จะมาจอดบริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟบางซื่อนะครับเป็นที่จอดเก่านะครับผม เพื่อรับผู้โดยสารนะครับผม แถวโรงปูนซีเมนต์นะครับบริษัทปูนซีเมนต์นะครับ พอรับเสร็จแล้วก็จะออกไปต่อเลยนะครับผม วิ่ง ข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปฝั่งธนแล้วนะครับผม เราผ่านสถานีบางซื่อไปนะครับ ครับตอนนี้รถก็มาถึงสถานีรถไฟนครปฐมนะครับเขาก็จะจอดให้เรา ลงไปทานอาหารเช้าทานอาหารนะครับประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับบริเวณ สถานีรถไฟนครปฐมนะครับผม เราก็จะเดินไป ชมบริเวณ ก่อนถึงองค์พระปฐมเจดีย์นะครับเราอาจจะเดินไปไม่ถึงนะครับเราอาจจะไปถึงแค่หน้าประตูนะครับผม เพราะเราก็ จะมาหาอะไรทานกันนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นงานวันเด็กด้วยนะครับผมของกินอะไรก็ไม่ค่อยมีเราก็ หาของกินยากนิดนึงนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับเราอาจจะไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับผม เราสามารถเดินไปตรงบันไดแล้วก็ไหว้เสร็จแล้วก็กลับได้นะครับผม เราก็จะไปเดินหาอะไรทานกินกันนะครับเสร็จแล้วครบเวลานะครับรถไฟเขาก็จะกลับมารับเรานะครับ นี่ครับเป็นขบวนที่เราจะนั่งไปนะครับเขาอาจจะไปจอดไว้นะครับเพราะว่าต้องมีรถ วิ่ง บนรางนะครับ ถึงเวลาเขาค่อย กลับเข้ามารับนะครับผม ก็จะเป็นรถไฟไปน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับเป็นไปที่กาญจนบุรีนะครับ ก็จะวิ่งออกมาด้วยกันนะครับมาถึงนครปฐมมาถึงหนองปลาดุกก็จะแยกกันนะครับผม
ราชบุรีแล้วก็จะมานี่เลยนะครับนครปฐม
เขาก็จับ จะมีเจ้าหน้าที่บอก
จะถึงนครปฐมเย็นนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่ง
การเรื่อยๆว่าเราต้องขึ้นรถกี่โมงอะไรรายละเอียดนะครับ
นะครับทุ่มครึ่ง ก็พิกัดจะอยู่ได้แค่นั้นนะครับเพราะว่ารางมันจะมาตรฐาน
เวลานัดเจอกันกี่โมง
ถ้ารางเป็น
ตามเวลาเขานะครับ
เมตรกว่าแต่นั่นแหละต่างประเทศเขาเร็วนะรางมันจะกว้างกว่านะครับการทรงตัวก็จะดีกว่านะ
ก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับเราก็กลับ มาที่รถนะครับ ก็จะมีของอะไรมาขายเราด้วยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตามข้างทางนะครับผม ก็จะมีเขาหินปูนครับแถวเพชรบุรีนะครับผม เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มาถึง หัวหินแล้วนะครับเป็นสถานีรถไฟเก่านะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้หัวหินเขายกเลิกสถานีรถไฟเก่าแล้วนะครับเป็นสถานีลอยฟ้านะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะ พามาชมกันนะครับ สถานีรถไฟ หัวหินนะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านนะครับ จอดแวะรับส่งผู้โดยสารนะครับ แต่เราก็ไปลงที่สวนสนประดิพัทธ์นะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงสวนสนประดิพัทธ์เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับเป็นสถานีรถไฟท่องเที่ยวนะครับผม เราก็จะเดินไปไม่ไกลนะครับ ที่หาดสวนสนประดิพัทธ์นะครับ โดยการผ่าน ร้านค้านะครับ เป็นร้านสวัสดิการทหารบกนะครับผม ก็จะมีสินค้าราคาถูกไม่ถูกนะครับ ก็ราคาปกตินะครับผมก็ถือว่าถูกกว่าข้างนอกนิดนึงนะครับ ราคาแบบกันเองนะครับ เราสามารถเลือกซื้อเลือกอะไร นี่ครับก็จะมีอาหารทะเลด้วยนะครับ ผลมงผลไม้ ราคาก็ย่อมเยาราคาปกตินะครับผม นี่ครับแล้วก็มานั่งตรงชายหาดนะครับผมเขามีโต๊ะให้โต๊ะละยี่สิบบาทนะครับผม เก้าอี้ก็ยี่สิบคนละยี่สิบนะครับสองที่ก็ หกสิบบาทนะครับผมเราเช่า ก็นี่ครับเป็นบริเวณหาดสวนสนนะครับ ก็จะมีพวก เรือบานาน่าโบ๊ทอะไรพวกนี้ครับ ท่องเที่ยวก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ มาเที่ยวหนึ่งวัน ทริปการรถไฟนะครับผม มาถึงสิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงเรามีเวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับผม สี่ห้าชั่วโมงครับสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับถึงประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับผม รถไฟก็จะมารับเรานะครับทริปหนึ่งวันกำลังสบายสบายบรรยากาศชายทะเลครับผม ครับ ครับเสร็จแล้วเราก็จะหนีทัวร์นะครับ นี่ครับเราก็จะหนีทัวร์รถไฟนะครับโดยการไป เรียกรถแก็บมานะครับ ไปที่ วนอุทยานราชภัฏนะครับผม
มาถึงอุทยานราชภัฏนะครับ โดยการ เรียกแก็บนะครับผม อ๋อก็ค่ารถก็หกสิบกว่าบาทก็โอเคนะครับถือว่าไม่แพงถือว่า ต่างจังหวัดอย่างนี้ดีกว่าไปเราไปหาเรียกรถ แท็กซี่ก็หายากนะครับ ถือว่าสะดวกสบาย น่าจะพอๆมากินนะครับ ถ้ามาต่างจังหวัดเราเรียกแก๊ปอย่างนี้ถือว่า โอเคครับผม ในการท่องเที่ยวถือว่า ในการเดินทางสะดวกสบายมากครับผม ครับ เดินมาขึ้นรถ ครับผมหน้าอุทยานอยู่ตรงโน้นนะครับ แล้วเราจะนั่งรถกอล์ฟไปกันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณ ด้านหน้า อนุสาวรีย์ องค์พระ กษัตริย์ ไทยทั้งเจ็ดพระองค์นะครับผม นะครับเราก็มากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในชีวิตนะครับ นะฮะ ก็กว้างใหญ่นะครับ บริเวณด้านหน้าเขาก็เอาไว้สวนหาสวนสนามนะครับของทหารนะครับ เพื่อแสดงความจงรักภักดี ต่อชาติบ้านเมืองนะครับและองค์พระมหากษัตริย์นะครับผม นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เพื่อนๆมาก็โอเคนะครับไม่ไกลนะครับ
หน้าอุทยาน ราชภัฏนะครับตอนนี้เราก็เรียกแคปไปแล้วนะครับเราก็รอรถนะครับผม เข้าเมืองราคาประมาณร้อยหก หกร้อยหกบาทนะครับผม ครับเดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวรถเขาก็มารับแล้วนะครับ
เราเข้ามาในเมืองเราก็มาถึงที่พักเราเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็เป็น อ่าโฮมสเตย์นะครับบริเวณที่พักของเรานะครับผม เป็นบรรยากาศ ในที่พักนะครับเราก็จะ พาไปชมห้องเรานะครับที่พัก นะครับ ห้องสิบห้านะครับผม
เป็นบังกะโลนะครับ เนี่ย ที่เรามาพักนะครับ คืนนี้แล้วก็มีตู้เย็นให้แล้วก็มีน้ำสองขวดแล้วก็มีแชมพูยาสระผมทิชชู่นะครับผม มีห้องแอร์ครับผม อันนี้มีปลั๊กไฟให้สองข้างนะครับ แล้วก็มีทีวี ครับผมก็เป็นตู้เสื้อผ้าครับผม แล้วก็ห้องน้ำครับผม นะฮะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับผม คืนละแปดร้อยกว่าบาทนะฮะนี่ครับมีตู้เสื้อผ้าด้วย ครับผม ก็จะรีวิวให้ดู นี่ครับแอร์เรา
พอเรามาพักที่ห้องสักพักเราก็จะออกไปเดินที่บริเวณสะพานปลาหัวหินนะครับไปหาอะไรทานกันนะครับผม นี่เป็นบริเวณ สะพานปลาหัวหินนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมี อาหารนะครับมาขายอยู่บนสะพานปลาเลยนะครับผม กับพงกับข้าวเราสามารถมาซื้อแล้วก็ สามารถนั่งทานบริเวณโต๊ะข้างๆได้เลยนะครับเขาจะเอาโต๊ะมากางไว้ให้นะครับ เราเลือกซื้ออาหารเสร็จแล้วก็ ไปนั่งทานที่โต๊ะได้เลยนะครับผม นี่ฮะมีหลากหลายนะครับผม อาหารเพียบเลยนะครับ สำหรับสายแบบธรรมชาตินะครับผม นี่ฮะ กินเอาบรรยากาศกลางทะเลนะครับผม
กินเสร็จแล้วก็มีร้านนะครับ
มีดนตรี เปิดให้ฟังด้วยนะครับใครชอบร้องคาราโอเกะก็มีนะครับเขาก็มี ให้นะครับโดยการ ใส่กล่องเป็นทิปให้เขานะครับผม เนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้นะครับบริเวณสะพานปลาหัวหินนะครับผม ครับแล้วก็ได้อาหารกันนะครับ เขาก็ น้องฟิล์มก็สั่งทะเลถาดนะครับผม ส่วนผมก็เป็นทะเลผัดผงกะหรี่นะครับผม เนี่ย บรรยากาศกลางทะเลนะครับผม กินอยู่บนสะพานปลาเลยครับยื่นออกมากลางทะเลนะครับบรรยากาศแบบสุดยอดเลยนะครับผม เนี่ย อาหารก็อร่อยนะครับผม ครับ และที่ต่อไปก็เป็นตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับผม ที่เราจะพาไปวันนี้นะครับ นี่ครับเป็นตลาดกลางคืนนะครับเป็นตลาดคล้ายๆตลาดนัด เป็นตลาดโต้รุ่งนะครับผม ก็จะมีของทานเล่นของขาย ฮะ เป็นตลาดมีของขายแล้วก็มีของกินนะครับผม เป็นร้านอาหารก็มีนะครับผม จะอยู่ด้านหลังติดกับสถานีรถไฟนะครับ เนี่ยก็เป็นอาหารทานเล่นนะครับผม สำหรับใครที่ชอบสไตล์แบบเดินกินชิมไปเรื่อยๆก็ได้เลยครับตรงนี้ มีหลากหลายแล้วครับผม นี่ครับ เป็นซี่โครงหมูย่างนะครับผม อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับผม ก็จะมีกุ้งย่างกุ้งมังกรกุ้งแชบ๊วยนะครับผม แล้วก็มีปลาด้วยนะครับ นะครับเป็นร้านอาหาร อันนี้ก็เป็นครัวลุงจ่านะครับผม เสียดายนะครับพอดีไปทานที่นั่นอิ่มแล้วไม่งั้นจะได้จัดกันกุ้งมังกรตัวใหญ่ๆเลยครับผม เนี่ย ดูครับมีแต่ไซส์บิ๊กๆเลยนะครับ
หืม
ราคาไม่แพงนะครับประมาณพันพันกว่า
ปวดฉี่ปวดเยี่ยว
พันกว่าบาทนะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับราคาเนี่ยกำลังดีครับ นะครับมีหลากหลายนะครับมี ครับส่วนที่เที่ยวอีกที่ก็เป็น Soibintabath นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประเภทบาร์นะครับผม ก็จะมีนักท่องเที่ยวฝรั่งเยอะแยะเลยนะครับเป็นบาร์เป็น บาร์เหล้ามีร้านอาหาร แบบเป็นแนวบาร์นะครับผม อยู่บริเวณหน้าโรงแรมฮิลตันนะครับผม นะฮะ อยู่ติดกันเลยนะครับ เยื้องๆกับ โรงแรมฮิลตันนะครับผม เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวฝรั่งนะครับส่วนมากนะครับผม นี่ครับ สำหรับเพื่อนคนไหนมานี่ก็มีด้วยนะครับกัญชาเสรีนะครับผม นี่ฮะ เพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวหัวหินก็ แนะนำครับที่เที่ยวสามที่นะครับ สะพานปลาหัวหินแล้วก็ตลาดโต้รุ่งหัวหินแล้วก็ Soibintabath นะครับผม ที่เที่ยวกลางคืนนะครับผม สามแบบสามสไตล์นะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับผม แบบธรรมชาติก็สะพานปลาหัวหินนะครับแบบเดินกินชิมก็ มีร้านอาหารด้วยก็ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับผม สำหรับแนวบาร์แนวอะไรก็ นี่เลยครับ Soibintabath ครับ หน้าโรงแรมฮิลตันนะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศภายในนะครับผม ครับก็โจสันครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับบริเวณ อ่า บังกะโลที่พักของเรานะครับก็จะยื่นออกมาตรงกลางทะเลเลยนะครับผม เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ สะพานปลาหัวหินนะครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม เอามาฝากนะครับผม เนี่ย สวยงามมากนะครับผม ครับเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินบริเวณชายหาดหัวหินนะครับก็เนี่ยครับเป็นบรรยากาศ ตามชายหาดนะครับ ชายหาดหัวหินหัวหินบริเวณติดทะเล โรงแรมฮิลตันนะครับผม ก็จะมี นี่ครับมีเก้าอี้กลางมีโต๊ะให้นั่งนะครับผม บริเวณชายหาดหัวหินหาอาหารเช้าอะไรทานได้นะครับผม ก็ตอนเช้าน้ำทะเลก็จะขึ้นสูงนิดนึงนะครับ ก็เดิน นะฮะเดินขึ้นมาข้างบนนะครับผม เป็นบรรยากาศ ชายทะเลหัวหินนะครับผม ครับเป็นบรรยากาศสวยงามนะครับผม เดินหาอาหารเช้ากาแฟทานกันนะครับ
เป็นพื้นที่
นี่ครับ
ส่วนบุคธรรมชาติ
รับลมทะเลตอนเช้าๆนะครับ เดินหาอะไรทานกัน เพื่อนๆมาก็แวะมาเดินได้นะครับทะเลหัวหินอ่าชายหาดหัวหินนะครับบริเวณนี้ ครับผม ก็จะมีม้าให้เช่าด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ขี่ม้าไม่เป็นเขาก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยจูงให้นะครับผม สองตัวครับ ยืนนิ่งรอคน มาขี่นะครับผมนี่เป็นบริเวณ ซอยเดินขึ้นไปถนนใหญ่นะครับ เดินออกไปบริเวณถนนนะครับก็จะมีของขายตามข้างทางเยอะแยะเลยนะครับผม ก็จะมีพวกเสื้อผ้า ชุดใส่เล่นน้ำนะครับผม เอาของกินนิดๆหน่อยๆนะครับผม เล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับบริเวณนี้ ขายอยู่ข้างถนนก็มีที่อาบน้ำด้วยนะครับตอนนี้เราก็จะเดินมาที่ สถานีรถไฟหัวหินนะครับที่เราจะพามารีวิวกันนะครับผม ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณสถานีเก่านะครับสถานีรถไฟหัวหินเก่านะครับจะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ แต่ตอนนี้เขายกเลิกไปแล้วนะครับเขายกพื้นขึ้นไปเป็นลอยฟ้าแล้วนะครับผมตัวสถานีนะครับ โน่นครับนี่ครับบริเวณ สถานีใหม่นะครับเป็นสถานีลอยฟ้านะครับผม สวยงามมากครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกันครับ
ตรงนี้ก็ เราต้องไปซื้อตั๋วด้านล่างนะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนกันนะครับผม จะมีเที่ยว สิบเอ็ดโมงไปที่ กรุงธนบุรีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันครับ ด้านในนะครับ ก็ไปซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ ก็จะออกเที่ยง สิบเจ็ดนะครับไปถึงนู่น เราจะแวะสถานีศาลายาครับ ถึงหกโมงสี่สิบหกนะครับผม ครับ เราก็จะมานั่งที่พักคอยนะครับ ถึงเวลาก็จะเข้าไปด้านในครับ
ครับพอซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็นั่งพักคอยอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ พอใกล้ๆรถไฟจะมาเขาก็จะให้ขึ้นมารอบริเวณชานชาลาด้านบนนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณชานชาลาด้านบนนะครับ ของสถานีรถไฟหัวหินใหม่นะครับผม สถานีลอยฟ้านะครับผม เนี่ยก็ดูอินเตอร์ขึ้นนะครับสถานีหัวหินนี่ดู
ป้ายบอก เวลาด้วยนะครับ
มีมาตรฐานขึ้นมานะครับคือถึงเวลาค่อยปล่อยคนขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็ดูดีนะครับตรงนี้
มีลิฟต์
ทำดีมากเลยนะครับผม
ผู้โดยสารด้วยนะครับ
แต่รถไฟไทยจริงๆก็ ถ้ามีแอร์ก็คงจะดีนะครับเพราะเมืองไทยมันร้อนแล้วทีนี้นั่งรถ แต่ละทีนี่โอ้โหเมี่ยมเลยครับอยากให้เป็นแบบติดแอร์ไปเลยครับผม ครับราคาแพงกว่าหน่อยก็โอเคครับถือว่านั่งแล้วมันประทับใจหน่อย ครับตอนนี้รถไฟก็จะเข้ามาเทียบ ชานชาลาแล้วนะครับผม เป็นสายมาจากใต้นะครับ มาที่ ไปที่กรุงธนบุรีนะครับผม ค่าตั๋วก็ไม่แพงนะครับ แต่ว่าถูกก็จริงครับแต่ร้อนครับ นะ รถไฟก็เริ่มออกจากสถานีหัวหินแล้วนะครับผม นี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าไงถูกใจก็ฝาก กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม หรือถ้าไงก็ฝากกด Super Thanks ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจอย่างหนักเลยนะครับตรงนี้ก็มาถึงเมืองเพชรบุรีแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย